ปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดูยังไง ดูแบบนี้ครับ จุดที่หนึ่งที่เราจะต้องดูเลยนะครับ ข้างบนกระสอบเขาจะเขียนไว้ว่า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีแบบนี้นะครับ อย่างที่สองครับให้เราดูตรงนี้ครับ เลขที่ทะเบียนนะครับ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ อ่า ทะเบียนปุ๋ยเคมีเลขที่นะครับ จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ จะต้องมีตรงนี้รับรองด้วยนะครับ และอย่างที่สามต่อมาครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะต้องมีสูตรครับ จะต้องมีสูตรนะครับ N P K นะครับอ่าสามตัวนี้นะครับ อ่าจะต้องมีสูตรนะครับ อย่างที่สี่ครับ จะต้องมีปริมาณ โอ เอ็ม นะครับ ปริมาณ โอ เอ็ม นะครับ ก็คือย่อมาจาก Organic Matter นี่นะครับ หรือปริมาณธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ตัวนี้รับรองนะครับ อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างน้อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ ต่อมาครับ จะต้องมีปริมาณธาตุอาหารนี่นะครับธาตุอาหารรับรองนะครับเนาะอ่า สูตรนะครับ สูตรเนาะ และต่อมานะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือสถานที่ผลิตปุ๋ยนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ เวลาเราดูครับว่าปุ๋ยคือปุ๋ยอะไรนะครับ เป็นปุ๋ยอะไรนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ข้อมูลนี้จาก กรมวิชาการเกษตรครับ